สวัสดีตอนเช้าครับสวนลุงปวณครับบ้านฮักแพงแบ่งปัน วันนี้ก็มากับลูกๆครับ มาต้อนรับ จะใส่บาตรพระนะครับดูนะครับ เห็นไหมลูกๆผมนี่เต็มไปหมด เตรียมใส่บาตร รอพระนะลูกรอพระ รอหลวงตามาโปรดนะลูกนะ อันนี้ก็คือเด็กๆพื้นล่าง โน่นนะครับพื้นบนโน่นโน่นอยู่โน่นครับ เห็นไหม พื้นบนอยู่ข้างบนโน่นนะครับบ้านฮักแพงแบ่งปันโน่น ไม่ต้องลงมาหรอกลูกเดี๋ยวค่อยลงมา แต่หลวงตามาก่อน พี่เสือเขาก็ลงมาเล่นกับน้องเขาครับเห็นไหม เห็นไหม แมวกับหมาอยู่ด้วยกันครับ เราไม่แบ่งชั้น อิสระเสรี นะครับที่นี่ ครับครับครับ ครับไม่ต้องหรอกลูก เดี๋ยวหลวงตาก็มาแล้ว อะไร ไปหาแม่ไปไปเออ ลงได้ไหมล่ะลูก ฮะ ลงได้เปล่า โอ้ย เอาสองสามสี่โอ้โหเก่งจังเว้ย โอ้ย
มีสองคันเลยนี่
อันหนึ่งมา
บอกตัวนี้บอกไฟขายแล้วเราตัวนี้
ไม่ของเส้น
<laughs>
นี่ก็ชอบคาบของมาโชว์ เอานั่งลงลูกนั่งลงเร็วเร็ว
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคาลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง อุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติระโสยถา
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง